สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะพบกันอีกแล้วนะฮะกับการรีวิวนะฮะ ชุดอุปกรณ์เสริม Performance เกี่ยวกับ ชุดชามนะฮะของสกูตเตอร์นะฮะ ของ CT Custom Transfer นะฮะ จริงๆแล้ว ผมก็จะรีวิวเป็นคลิปๆแล้วกันนะฮะว่า เรามีอะไรบ้างจริงๆแล้วจะรีวิวทุกๆอย่างเลย รวมๆเป็นคลิปเดียวกันมันก็จะยาวนะฮะคลิปที่แล้วนะฮะเป็น Lambretta นะฮะV200 Special นะฮะ แล้วก็ วันนี้ Vespa มั่งดีกว่านะฮะ Vespa นะฮะVespa มีทั้ง125นะฮะกับ105 125กับ150นะฮะ มันก็จะเป็นLambretta Sprint 150นะฮะที่เรามีนะฮะแล้วก็V3 125นะฮะ ผมก็มีหมดฮะรองรับทั้ง ยกเว้น4วาล์ว4วาล์วยังไม่เข้านะฮะ ก็เดี๋ยวรีวิว125ก่อนแล้วกันนะครับในคลิปนี้นะฮะ125นะฮะอ่ะกล่องก็เหมือนเดิมนะฮะผลิตภัณฑ์สวยงามนะฮะก็เหมือนคลิปที่แล้วนะฮะก็ กล่องไม่ ได้เป็นปัจจัยนะฮะสำหรับ การใช้งานนะฮะปัจจัยจริงๆอยู่ในกล่องนี้นะฮะเพื่อนๆซื้อมาปุ๊บเปิดกล่องมาเลยนะฮะ ว้าวก็สปริงก็จะเป็นสปริงส่วนใหญ่คลิปไอ้ Lambretta จะเป็นสปริงสีดำนะฮะเวสป้าจะเป็นสปริงสีแดงนะฮะ อันนี้ตัว125นะฮะ125นะครับใช้กับ iGet ก็ได้นะฮะตัวล่าสุดที่เป็นหัวฉีดนะฮะ โอเคก็จะได้สติกเกอร์เหมือนกันนะฮะสีชมพูมั่งสีฟ้ามั่งก็ แล้วแต่นะฮะมันอยู่ในกล่องนะฮะบางทีก็เป็นสีชมพูนะฮะ ก็เป็นตัวนี้ แล้วก็คู่มือการติดตั้งนะครับคำเตือนนู่นนี่นั่นก็คือแปลจากคนไทยแล้วเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ก็ ต่อไปชุดชามนะฮะ ชุดชามก็แพ็กเกจมาแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ เปิดให้ดูนะฮะ จะได้เห็นคืออยู่ในถุงก็ ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะแต่ผมเปิดให้ดูเพราะว่า ก็ไม่มี คลิปไหนที่เปิดให้ดูแบบผมนะฮะผมก็จริงใจแล้วก็เปิดให้ดูแล้วกันว่า เสียไป 2,500 ได้อะไร บ้างนะฮะในแพ็กเกจเขานะฮะ ชุดชาม มันจะมีแหวนมาด้วยนะฮะอันนี้นะฮะแหวนสำหรับอันนี้อย่าให้หายนะฮะถ้าหายก็ไปหาเทียบเอาแล้วกันนะฮะแหวนนะฮะ นะครับ แล้วก็ เพราะว่าอันนี้เป็นพระเอกนะฮะหลังเต่านะฮะอันนี้ครับ ฝาข้างโครงหลังนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะฮะวัสดุก็ วัสดุก็ไม่แข็งไม่นิ่มเกินไปนะครับผมว่าน่าจะเป็น ผมจับดูแล้วน่าจะเป็น PU อ่ะผมว่ามัน เหมือน PU เลยไอ้อะไรยางแท่นเครื่องอะไร แข็งแข็งอ่ะพลาสติกแข็งแข็งนะฮะแต่ว่าไม่ได้ว่าจะกรอบง่ายๆนะเพื่อนๆดูนะฮะ coating สีpowder coat มาสีดำสวยงามนะฮะ แต่ว่า บาง product ของบางยี่ห้อก็จะเป็นแบบเนื้อดิบๆอันนี้เรื่องสีมันก็เป็นเรื่องของความสวยงามเนาะมันก็ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะฮะ บางรุ่นก็บอกว่ามาหันมาถามผมว่าทำไมพี่ไม่อันนี้ไม่ coat คือ ความเหมาะสมของโรงงานเขาใช้ดุลพินิจในการสร้างมาแล้วนะฮะ เม็ดก็ให้มานะฮะในชุดก็ให้เม็ดมาเลยเม็ดคือเม็ดอะผมชมเลยว่า CT อะเม็ดทำมาดีมากนะฮะทำมาดีมากไม่สึกผมก็เอาไปใช้กับรุ่นอื่นบ้างก็มี ก็แทบจะไม่สึกเลยแทบจะไม่สึกนะฮะ ข้างในก็จะเป็นทองแดงนะฮะทองแดงนะฮะเห็นนะ ชามก็ ใสสวยงามเหมือน character เขาแหละครับนี้ดูงาน CNC นะฮะ ดูงานขุดร่องเขานะฮะเห็นนะ อันนี้ก็ CNC หมดนะฮะ เห็นนะดู curve เขานะครับ อันนี้เคลือบมาด้วยนะฮะเคลือบPTFE coating นะฮะ ลื่นนะฮะลื่นลื่นลื่น นะครับ ก็เม็ดก็ให้มากี่กรัมเดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ เม็ดให้มา10กรัมนะฮะไซส์20คูณ12มิลนะฮะเม็ด10กรัมนะฮะให้มา6เม็ดนะฮะ นะครับ เม็ดสวยนะฮะข้างในก็เป็นทองเหลืองนะฮะ สวยงามนะ ดูชามปาดเห็นไหม คือ CT เขาพัฒนามาโดยใช้ research ของผู้ใช้ รถถนนบนเมืองไทยคือเขาจะมาวิ่งว่าถนนเมืองไทย character มันเป็นยังไงมีหลุมมีบ่อไหมรถติดต้องการแรงกระชากบ่อยแต่รถติดบนทางลาดนะไม่ใช่บนเนินอะไรอย่างเงี้ยเพราะเมืองไทยไม่ค่อยมีภูเขามากมายเท่าไหร่ยกเว้นภาคเหนือนะฮะก็ อันนั้นก็เป็นเรื่องของการไล่เม็ดเอาเองแล้วกันนะฮะแต่จริงๆแล้วทางทั่วๆไปเพื่อนๆใช้ก็เป็นทางลาดแต่รถติดติดไฟแดงเยอะนู่นนี่นั่นต้องมุดต้องอะไรนั่นแหละครับคือเขาทำวิจัยมาตรงนั้นแล้วก็มาเป็น product ในเรื่องขององศาของชามนะฮะอันนี้ CT เขาใส่ใจจริงๆนะฮะ เร็วๆนี้ผมก็จะไปดูงาน CT ด้วยเหมือนกันนะฮะก็ติดตามคลิปด้วยนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ Subscribe ผมไว้ก่อนก็ได้นะฮะ ครับผมอันนี้ชามผมไม่ คืออันนี้ผมไม่ต้องแกะก็ได้มั้งนะครับ เผื่อเอาไว้เป็น spare ไว้ขายนะอันนี้ต้องขอโทษด้วยก็เหมือนกันนะครับสวยงามนะครับอันนี้ก็ coating สีแดงมาเห็นไหมเพื่อนๆเห็นชามไงเบามากบางมากนะฮะ เห็นนะก็มาในชุดห่อแบบนี้นะครับ ส่วนที่ให้มานะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือสปริงนะฮะเพื่อนๆอาจจะไปซื้อ ชุดอะไรก็ได้ที่ใครมีขายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีสปริงมาด้วยบางคนก็ไม่มีนู่นนี่นั่นก็ อาจจะ เป็นตัวเลือกเพื่อนดีกว่านะฮะ อันนี้ค่าสปริงนะฮะเขาหน่วยเป็นกิโลนะฮะ 40/36.5 กิโลนะฮะ ดูสปริงสีแดงอะ coating มาแบบงานโช้คเลยอะ งานเหมือนแบบ coating สีมาเหมือนโช้คเลยอะคือความแข็งของสปริงอะเขาให้มาแบบ เฮ้ย มันกดไม่ได้กดยากนะแต่เวลาดีดออกเนี่ย ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะฮะ เวลาดีดออกค่อนข้างหนักหน่วงนะสปริงเขานะฮะ นะครับสปริงเดิมๆก็ยาวอะไรอย่างเงี้ยฮะประมาณนี้แต่สปริงเขาให้มานะครับ CT Motor Part นะฮะนี่ฮะ สกรีนมาสวยงามนะ ต่อไป บูชนะฮะบูชนะ บูชก็ให้แหวนมา1อันนะฮะแหวนบางๆนะเห็นไหมนะ ครับแล้วก็ให้บูชมาอันนี้ก็เคลือบสาร coating มาพิเศษนะครับตามสไตล์ CT เขานั่นเองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับก็คลิปรีวิวว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย มันก็ไม่ต้องสาธยายอะไรมากนะครับเพราะว่า feedback ทางเราก็ค่อนข้างที่จะ ก็ดีสำหรับร้านเรานะครับก็คือ เราขายด้วยการรีวิวแล้วก็เปิดให้ดูแกะให้ดูแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์นะฮะ ถ้าใคร สงสัยยังไงก็ถามใต้คลิปได้นะครับผมพร้อมจะตอบนะฮะส่วนใหญ่ผมก็จะตอบทุกๆคำถามอยู่แล้วนะฮะถ้าในส่วนของ CT ผมก็จะตอบได้นะฮะอ่ะโอเคก็อย่างนั้นก็ มันมีคำถามที่ชอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับผมเสริมนิดนึงนะฮะในส่วนของ CT นะฮะว่า CT Custom Transfer เนี่ยทำชามออกมาพี่ผมรถเดิมๆส่วนใหญ่ถามผมนะฮะพี่ผมรถเดิมๆใส่แล้วความเร็วปลายจะได้เท่าไหร่ ความเร็วปลายอ่ะนะฮะผมพูดแทน CT ได้เลยนะ ความเร็วปลายสำหรับรถเดิมๆเลยเดิมทุกอย่างเลย ท่อเดิมกรองอากาศเดิมเดิมออกจากศูนย์เลยแล้วใส่ CT เข้าไปจะเกิดอะไรขึ้นกับรถของเพื่อนๆนะครับ รถของเพื่อนๆจะมีอัตราเร่งที่ดีดีกว่าเดิมนะฮะอัตราเร่งที่ดีหมายความว่าเขาเรียกอัตราเร่งไม่ใช่ ไม่ใช่ความเร็วปลายนะฮะความเร็วปลายที่ได้จาก CT อ่ะผมอยากให้เพื่อนคิดว่ามันเป็นของแถมนะแล้วผมจะบอกเพื่อนๆได้อะไรบ้างนะได้อัตราเร่งที่ดีนะฮะ ได้ อัตราเร่งที่ดีหมายความว่า0ถึง100เนี่ย โดยปกติแล้วเพื่อนๆอาจจะใช้เวลา15วิ หรือมากน้อยกว่านั้นอันนั้นก็ไม่เป็นไรผมสมมุติเอานะ15วินะแล้วเพื่อนใช้ชาม CT ไปก็อาจจะเหลือ12วิ13วิแสดงว่าจาก0ถึงเต็มไมล์ของเพื่อนเนี่ย เพื่อนจะทำได้เร็วกว่าเดิมส่วนความเร็วไปได้เท่าไหร่เนี่ย มันถือว่าเป็นของแถมดีกว่าแล้วของแถมอีกแบบอีกอย่างหนึ่งคืออะไร เพื่อนๆสายพานของเพื่อนอายุการใช้งานของสายพานเพื่อนนะว่าจะเสื่อมตามปกติเลยกับเหมือนชามรถเดิมติดรถนะฮะก็10,000 โล 15,000 โลหรืออะไรก็เพื่อนๆก็เปลี่ยนไปตามคู่มือเมนวลเลย ผมยืนยันได้เลยนะฮะถ้าลูกค้าไม่ตุกติกกับผมคือบริสุทธิ์ใจในการใช้จริงๆเนี่ยเพื่อนๆเอาไปใช้กับเพื่อนๆใช้ CT เนี่ยเพื่อนๆจะบอกเลยสายพานเพื่อนน่ะ สึกตามอายุมาตรฐาน ปกตินะฮะเพราะรถผมใช้เองรถที่บ้านผมใช้กี่คันแล้วคือจนผมมาเป็นตัวแทนจำหน่าย โดยตรงก็เพราะว่าผมได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ CT Custom Transfer นะก็ใช้ในรถก็ในรถที่บ้านก็ใช้แทบทุกคันที่จะมี CT ใส่นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะว่า มันได้ข้อดีอย่างไรนะฮะก็สายทริป touring Grab ส่วนใหญ่ก็วิ่ง Grab นะ ใช้ครับผม Grab นี่เขาทำเวลานะฮะรถติดบิดไปบิดมาบิดไปบิดมาอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก มันพุ่งดีมัน เวลาชูดออกไปชูดออกไปแล้วมันก็เร็วนะ ประมาณนั้นนะครับส่วนสปริง torque ก็ รู้ถึงว่าการถีบ แรงถีบของคลัตช์ที่มันขึ้นไปจับกับกะลาคลัตช์นะฮะมันก็จะถีบได้แรงแล้วก็ถีบได้แน่นกว่าเดิมถีบแล้วมันไม่ลื่นอะไรอย่างนี้นะฮะส่วนชุดคลัตช์ผมก็มีนะฮะ แต่จริงๆแล้วชุดคลัตช์เนี่ยผมอยากจะบอกว่า มันก็ได้คลัตช์คาร์บอนผสมทองแดงนั่นแหละฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูดีกว่านะฮะแล้วก็ มันก็ดีกว่าเดิมแหละดีกว่าเดิมมาตรฐานแน่นอนแล้วก็ใช้แล้วเสถียรภาพแน่นอนนะครับจะไม่มีแบบมาเสื่อมสายพานเสื่อมนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นเงี้ยมันจะไม่มีนะฮะเพราะผมใช้เองนะผมก็เอาหน้าผมเป็นประกันด้วยนะผมไม่ใช่โพสต์รูปขายอย่างเดียวนะฮะเพื่อนๆเป็นอะไรก็เนี่ยเพื่อนมาก็ Facebook ผมก็มีผมก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นรีวิวนี้เดี๋ยวผมจะให้ไว้นะครับเพื่อนมาหาผมได้เลยเพื่อนโทรมาหาก็ได้นะครับพี่ขอเบอร์โทรหน่อยโทรปรึกษาหน่อยเพื่อนๆก็ว่าไปนะฮะ ก็ยินดีที่จะได้ ยินดีที่จะรับประกันแล้วก็โดยให้คำปรึกษาด้วยเหมือนกันนะฮะทีนี้วิธีการติดตั้งเพื่อนๆถ้าเอาไปติดตั้งแล้วติดตั้ง เองไม่โอเคน็อตขันรูดนู่นนี่นั่นต่างๆนานามันไม่ได้ความผิดที่ผมนะครับก็คลิปติดตั้งผมก็มีเหมือนกันผมก็ซ่อมรถไม่เป็นนะฮะทำรถไม่ได้เก่งหรอกก็ซ่อมงูปลาแหละผมก็ติดตั้งได้เหมือนกันวันนี้นะฮะก็เพื่อนๆลองไปดู คลิปที่ผมติดตั้ง Lambretta ละกันให้ดูนะฮะวันนี้ผมก็เพิ่งลงไปนะครับประมาณนั้นนะครับโอเคถ้างั้นแล้วขอบคุณมากครับสำหรับการเข้ามาดูมารับชม ในส่วนของชุดชามหน้านะฮะชามหน้าเซตนะฮะของ Vespa นะฮะ Vespa อันนี้ Vespa 3V นะ3วาล์ว125นะครับใช้กับ iGet ได้นะฮะโอเคถ้างั้นแล้วขอบคุณมากนะครับที่มารับชมครับสวัสดีครับ